สวัสดีครับ วันนี้Kaoyod Happy Shooting นะครับ ทดสอบกันดูนะครับ ระหว่างสองตัวนี้ Zebtec ทั้งคู่ โอ ซี ไนน์ วี ทู ทั้งคู่เลยครับ แต่ตัวนี้นะครับเป็นแบบ Standard มีเกลียว แล้วก็ใส่ comp เข้าไปกับตัวนี้ครับเป็น HyperComp ที่มี comp ในตัวอยู่แล้วเป็นขนาด Compact นะครับ แต่ด้ามยาว Standard มาดูกันว่า สอง ตัวนี้อันไหนมันจะ recoil นุ่มกว่ากัน หรือมีข้อที่แตกต่างกันยังไงนะครับ ตัวนี้ครับ มี dot ลำกล้องยาวมี comp ครับ ก็ใช้กระสุน เอฟ เอ็ม เจ นะครับเข้าไปอ่าเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูกันเลยนะครับ ว่ามี comp กับเจาะ port มาแล้วเนี่ยไหนมันจะนุ่มกว่ากันหรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับ มาดูตัวนี้ก่อนครับ มาดูครับ แรก ทีละนัด อันนี้คือทีละนัดนะครับ ดูการกระดกของลำกล้องนะครับ ต่อไปสองนัดครับสองชุดดูโอเคมันก็นิ่มนะครับ ทีนี้นะครับมาดูตัว Compact กันบ้างนะครับ ตัวที่มี port มาแล้วนะครับ กระสุนแบบเดียวกันเลยนะครับ แต่ลำกล้องจะสั้นไม่มี comp ข้างหน้าเป็น port มาเลย จากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ดูลำกล้องสั้นมี port ทีละหนึ่งนัดไปแล้วทีนัดต่อไปทีละสองนัดครับก็ค่อนข้างดี อืมสงสัยสไลด์สงสัยตัวนี้ครับ ตัวนี้เหมือน คิดว่าน่าจะนุ่มกว่าเพราะว่านะครับสปริง recoil เนี่ยได้ทำการปรับแต่งมาแล้วนะครับบวกกับลำกล้องยาว เดี๋ยวลองอีกที อันนี้หนึ่งนัด แล้วก็ยิงตัวนั้นอีกหนึ่งนัด อ่าอันนี้จะไม่เคลียร์นะครับ เก็บไว้ก่อนเอามาใส่ตัวนี้นะทีนี้มีอย่างละหนึ่งนัดไม่ต่างกันมากนะครับ ใกล้เคียง นี้จะได้น้ำหนักเรื่องการหน่วงหน้าเดี๋ยวทีละพร้อมกันเลย ดูนะครับเคลียร์ปืนก่อนนะครับโอเคเคลียร์สงสัยอยู่นะครับ เดี๋ยวดูในวิดีโอก็จะรู้ว่ามันไหนมันกระดกน้อย ตัวเนี้ย ถ้า set สปริง recoil อีกนิดนึงผมว่าค่อนข้างที่จะ ดีเหมือนกันสั้นคล่องแคล่วนะครับดูอีกนัดนึง ศูนย์กลับมาไว เทียบ ใช้ได้ทั้งคู่แต่เรื่องของมิติเนี่ยตัวเนี้ยจะยาวกว่านะครับตัวที่ใส่ comp เนี่ย ดูยาวกว่าประมาณเกือบสองนิ้วเลยนะครับ มีสั้นมี port ตัวนี้ติด comp ถ้าถามว่าชอบตัวไหนนะครับระหว่าง สองตัวนี้ ผมว่าน่าจะ คนละแบบนะครับตัวเนี้ย ผมชอบที่ลำกล้องมันยาว ครับส่วนตัวเนี้ยผมชอบที่มันมี port แล้วก็ คล่อง แต่ลำกล้องมันสั้นไปหน่อย นะครับแค่นั้นอย่างอื่นก็ โอเค นี่ก็เป็นการมาลองเปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่างปืนคล้ายๆกันนะครับแต่คนละแบบยี่ห้อเดียวกันคือ Zev Technology กับ โอ ซี ไนน์ ตัวนี้เป็น Standard ตัวนี้เป็น Compact มี comp ตัวนี้ไม่มี comp เอ่อตัวนี้มี port Compact มี port Standard มี comp นะครับใช้กระสุน เอฟ เอ็ม เจ เหมือนกันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เกม ก็ใช้ได้ทั้งคู่นะครับดีคนละแบบ ตัวนี้ยาว พอติด comp แล้วมันยาว มันลง ไอ ดี พี เอ ไม่ได้นั่นเองนะครับแต่ตัวเนี้ยลำกล้องมันสั้นมี port ก็นิ่มกว่า แต่ถ้าตัวตัวนี้ครับมี port ด้วย ลำกล้องเท่ากับ Standard นะครับประมาณ สี่จุดห้า ก็จะดีตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สามจุดเก้า หรือ สี่ นิ้วนะครับลำกล้องตัวนี้ ก็โอเคครับมีเพียงเท่านี้นะครับการ ทดสอบสองตัวนี้ครับสำหรับวันนี้Kaoyod Happy Shooting ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับช่อง Kaoyod Happy Shooting ครับสุดท้ายก็ขอขอบคุณนะครับร้านปืนเอราวัณนะครับแล้วก็กระสุน Bullet Master นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ